อุ้ย สะออนเห็ดไคดอกนี่ ตู้ตุ้ยมุ้ยอยู่ เห็ดไคจุ้มๆ เลยพี่น้อง นี่เห็ดไคนี่ ผู้ใดเคยกินบ่เห็ด โอ้ย
แกงเห็ดแม่นบ่
แกงเห็ดจ้ะ สบายดีจ้า แกงเห็ดนะจ้า มื้อนี้เฮาสิมาแกงเห็ดจ้ะ มีเห็ดไคกับเห็ดดินเด้อจ้ะพี่น้อง มีเห็ดไคจุ้มๆ เลยพี่น้อง นี่เห็ดไคนี่ ผู้ใดเคยกินบ่เห็ดไค แกงเห็ดไคกับเห็ดดินจ้ะ อันนี้ที่อ้ายซื้อมา อันนี้แถวภาคอีสานหรือว่าบ้านฟ้าใสเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดไคเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย เบิ่งจุ่มๆ เลยนะพี่น้อง หอมหอมเลยเห็ดไคนี่ ยิ่งเฮาไปย่างพี่น้อง เวลาเฮาไปย่างอะนะ แบบมันสิหอมมาก แต่ว่าเครื่องเฮามื้อนี้กะเฮาสิใส่กะสิมีผักติ้วจ้ะ อันนี้ผักติ้วอ่อนเนาะ เฮาสิเด็ดเอาแต่ใบอ่อนมัน แล้วกะสิมีผักอีตู่จ้ะ งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวยอยู่ เป็นตาสะออนอีหลี เดี๋ยวเด็ดก่อนเด้อ ก่อนสิใส่เฮาก็ต้องมาเด็ดก่อน แกงเห็ดมากินนำกันเลยจ้า กินนำกันทุกคนเลยจ้า
ก่อนที่สิพาทุกคนไปเบิ่งแกงเห็ดเฮาเนาะ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยจ้า สำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่สนับสนุนฟ้าใสจ้ะ และเป็นกำลังใจให้ฟ้าใสตลอดเนาะ กราบขอบพระคุณคุณมณีเทพนะคะ และก็กราบขอบพระคุณคุณสารันฤทธิ์เดชนะคะ ที่สนับสนุนฟ้าใส เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมแกงเห็ดเฮาเลยเนาะ
ขั้นตอนนี้เฮาก็สิไปเด็ดผักติ้วเด้อจ้ะ นี่ เด็ดเอาแต่ใบอ่อนมันเนาะจ้ะ สิใส่แต่ใบอ่อนมัน เด็ดอีตู่นำ พอละ มาปรุงจ้ะ ใส่คนอร์ลงไปนำเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ แล้วก็สิใส่ โอ้ย บ่เห็นอันนี้ แล้วก็สิใส่เกลือนำไปนำจ้ะ ใส่เกลือลง เอาไปใส่เลย ใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่ง มันสิได้เข้มข้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ เอาปลาแดกเฮาอยู่ใส่ อันนี้แป้งนัว ใส่แป้งนัวลงไปนำจ้ะ แป้งนัวต้องนัวๆ เลยเด้อ <laughs> พี่น้องบอกว่าบ่กล้ากินนำแล้ว ปานนี้ย่านผมหล่น ขณะที่เฮากำลังแกงไปนี่ก็ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าหอมเลยเด้อพี่น้อง อุ้ย สะออนเห็ดไคดอกนี่ ตู้ตุ้ยมุ้ยอยู่ เดี๋ยวเฮาไปเอาปลาแดกมาใส่ก่อน นี่ อันนี้ปลาแดกเฮาพี่น้อง ใส่เป็นโตเป็นโตเลย ปลาแดกโต อันนี้ปลาแดกแม่ฝากมาให้จากบ้านพุ้นเด้อพี่น้อง อันนี้พี่อ้ายเพิ่นเอารถเมือก็เลยได้ปลาแดกมาจากลาว เดี๋ยวสิใส่ผักติ้วกับผักอีตู่ลงไปจ้ะ
เดี๋ยวมันส้มเนาะ
ไม่ส้มหรอก เฮาบ่ได้ให้มันเปื่อยไง อันนี้ผักติ้วจ้ะ เดี๋ยวใส่ผักอีตู่ลงไปเพิ่มจังไง ใส่ผักติ้วลงไปก่อน ขอชิมเบิ่งจักหน่อยจ้ะ ว้า แกงข้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย เหนียวๆ เลย โอ้ นัวแล้ว นัวแล้ว แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ เลยจ้า สำหรับผู้ใดที่ติดตามรับชมรับฟังตลอดเลย ที่ติดตามให้ฟ้าใส เดี๋ยวต่อไปให้พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ผักอีตู่ใส่หลายๆ เลยจ้ะ ใส่หลายก็แซ่บเด้ มันหอม เฮาใส่หลายก็เป็นผักได้เลย ใส่แทนผักได้เลยจ้ะ พี่น้องสิว่า โอ๊ย เบื่อเลย เฮ็ดแต่กับข้าวกับข้าวก็บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยัง พี่น้อง แล้วเลยเด้อจ้า แกงเห็ดไคเฮา เห็ดผู้ใดน้อนี่ เห็ดใครไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าเห็ดเรา อุ้ย
แกงเห็ดแม่นบ่
แกงเห็ดจ้ะ เหนียวๆ เลย ไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย แต่บอกเลยว่าอร่อยมาก ใส่กระโถงได้เลยจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิมีป่นกบ เฮาซื้อมาจากป่นกบ ตัวใหญ่เลย
แกงเห็ดไค แกงเห็ดเฮา
จ้า มาเด้อ ซิมมื้อแกงเห็ดเฮาก่อน เป็นจั่งใด นัวอยู่บ่
นี่เห็ดไคนี่ โอ้ ตอนใหญ่เลยนี่
เห็ดไคค่ะ
เออ ว่าแต่มันฤดูมันมายัง
ออก มันออก ฝนตกมันจะออก
เบิ่งซิมดู
เห็ดใครไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ เห็ดเราแน่นอน
สุดยอด แซ่บจ้า หอมเนาะ หอมเห็ดไค
หอม
เนาะ
มีต้นหอมนี่ไม่รู้เลยว่ามีต้นหอม
มือเขาก็ติดมือแท้ยังสิใหญ่อยู่เลยนี่
หมกปลาลูกคอกมาไหม
เขาติดมือแสดงว่ายังสิใหญ่อยู่
บ้านเฮา
มาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอีกคำหนึ่ง
ใส่ได้หมกกับขาหอม
หมกแบบบ้านเฮา
พี่น้องผู้ใดดูอยู่มาเด้อจ้า